วันนี้มาเป็น User Review Honda Rebel 500 นะครับ คันเดิมนี่แหละครับของเพื่อนผมที่ ออกมาปี 2000 เท่าไหร่นะ
2020
2020 ช่วงกลางปีมะ
เดือน 4
เดือน 4 นะอ่ะ ช่วงก่อนสงกรานต์นะครับ ตอนนี้กี่โลละ
25,000 กว่าโล
25,000 นิดๆนะครับ ก็คือ มันตั้งวาล์วเท่าไหร่ 24,000 ใช่ไหม ถ้าผม
24,000ครับ
24,000 นะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดู อย่างที่รู้เคยบอกคลิปที่แล้วนะครับว่า ไอ้โอ้ย 30,000 กว่าแล้วนี่
ใช่ 3
นะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะครับ อันนี้ 35,300 โลนะครับ น้ำมันเฮียไม่เติมเลยเหรอ อ่ะ เอาไม่เป็นไรนะครับ ก็มารีวิวต่อ เอาการใช้งานเบื้องต้นนะครับจำไม่ได้ว่าคราวที่แล้ว ติดอะไรมา ว่าผมคิดว่าเหมือนเดิมนะ ถ้าใครไปย้อนไปดู คลิปเก่า คราวนี้ หายไปที่ผมจำได้เลย ไอ้ cup holder ติดถ้วยหายไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ไม่เชิง มันหัก <chuckles>
เอามันหักอะบอกแล้วขี่เร็วหักแน่นอนนะครับ แล้วก็เราทำตาม ความคำแนะนำของ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกด้วยว่า กุญแจนะครับ ไม่ควรพ่วงหลายๆดอก เพราะตรงเนี้ย ที่ใส่ เมื่อก่อนเพื่อนผมใส่หลายดอกรวมกัน เนี่ยขับไปแล้วมันแกว่งมันตีพวกเนี้ยก็เลยบอกว่าถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับแยกกุญแจนะครับอย่าไปพ่วงหลายๆอันเผื่อล้มอ่ะแยกที่สุดเผื่อล้มเนี่ยมันไปกระแทกอะไร
อืม
หรือกุญแจคุณหายอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย กำลังดี นี่คือเฮียเพิ่ง ลุยฝนมาเลยยังไม่ล้างเลยนะครับรถใช้งาน ของจริงเลย จากคราวที่แล้ว ยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยมะโซ่สเตอร์
เปลี่ยนแค่โซ่กับสเตอร์
อ๋อเปลี่ยนโซ่สเตอร์ใช่ไหมเปลี่ยนที่ เท่าไหร่กี่หมื่น 20,000 24,000
24,000
อ๋อเปลี่ยนช่วงเดียวกับตอนในตั้งวาล์วเนอะ Rebel 500ตั้งวาล์ว 24,000 นะครับ อันนี้ก็คือ โซ่ใหม่เลย เห็นไหมเอ่ย
อาจจะเน่านิดๆ <chuckles>
แต่ก็ โอเคล่ะถ้า อยู่แบบดูแลมันตลอดนะ คอยล้างแล้วเคลือบหรือถ้าแบบไม่ได้ล้างอ่ะก็ คอยเคลือบตลอดมันก็อยู่นะครับ 24,000 ใช่ไหมเปลี่ยน
ครับ
24,000 สเตอร์ sprocket เปลี่ยนด้วยไหมหรือแค่โซ่อย่างเดียว
เปลี่ยนมันทั้งสองอย่างทีเดียวเลย
โอเค รู้กันนะครับเอา safe นะครับ 20,000 เนี่ย 24,000 รอบใหญ่ ตั้งวาล์วด้วย ตั้งวาล์วนานไหมครับ
ก็ฝากรถไว้วันหนึ่งเลย
แล้วก็เปลี่ยนของเดิมเลยไหมทั้งโซ่สเตอร์ของศูนย์เลยไหมหรือว่าไปร้านนอก
ของศูนย์
ก็คือตั้งวาล์วแล้วก็ ไอ โซ่สเตอร์ทั้งเซ็ตไปเลยทีเดียวทิ้งไปวันหนึ่งนะ
สเตอร์ อ่ะ
จำ ค่าบำรุงได้ไหมถึงเท่าไหร่กี่พันครับ จำได้ไหม
โซ่สเตอร์
โซ่สเตอร์เนี่ยประมาณ 2-3 พันแล้วผมรู้
2-3 พันแต่ตั้งวาล์วนี่
ตั้งวาล์วเนี่ย
มันก็ หลายพันอยู่เพราะมันเป็นเช็คใหญ่
เช็คใหญ่จำใบเสร็จรวมได้ไหมครับกี่พัน
ผมจำไม่ได้
6,000ถึงไหม
น่าจะเกินไปหน่อยนึง
5,000อ่ะ
ไม่ใช่6,000 ปลายๆไม่ 7,000
6,000 ปลายๆนะครับ 6,000 ปลายๆ 24,000 นะ ถ้าขับมา2ปี ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ คราวนี้ 24,000 ฮะยางเนี่ยอ่ะเรามาดูยางกันนะครับอันนี้ยางเดิมนะ
ครับ
ยังไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
ยางเดิมเป็นดันลอปยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ก็
ครับ แต่พอ
สั่งไปแล้ว
โอเค สั่งรอจะสั่งยางเดิมเนอะนะครับ
นะ
ใครจะไปแต่งยังไงแล้วแต่คราวเนี้ย ถึงแม้ว่า ไอเรียกว่าอะไร
ดอกยางยังอยู่
ดอกยังอยู่อ่ะแต
แต่ก็เริ่มมีรอยแตกบ้าง
่ มันมีรอยแตกนะครับประมาณ2ปีครึ่งเนี่ย หรือถ้าคุณยิ่งตากแดดด้วยเนี่ย2ปีเนี่ย ยางก็ควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับอย่างเงี้ยมีรอยแตกแล้ว performance มันจะไม่ค่อยดีแล้วขี่ไปนานๆอันตรายเติมอันนี้คือดูแลตลอดนะครับเติมลม ไม่จอดตากแดดฮะไม่ค่อยจอดตากแดด
ถ้าต่างจังหวัดก็ยังเจอแดดบ้าง
ไม่หมายถึงตอนจอดอะ
ถ้าจอดอยู่บ้านไม่โดนแดด
นะจอดอยู่บ้านไม่แต่ถ้าเผื่อขี่อะขี่โดนแดดไม่ว่ากันอยู่แล้วแต่จอดคือยางอะยางไม่ตากแดดนะครับ เนี่ยมีรอยแตกบ้างคัน300ของผมเมื่อก่อนเปลี่ยนที่ 30,000 นะ
อ๋อ
32,000ยังไหวนะ แต่ถ้าเผื่ออย่างเงี้ยคุณเจอคุณลุยเยอะอะ24,000ก็โอเคแล้วล่ะเกิน 20,000 ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
แต่นี่35,000แล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่
ใช่สอง
ถ้าเปลี่ยนได้ควรจะเปลี่ยน
ครับ ประมาณสามอ่ะตีเป็น30,000บวกลบแล้วกัน30,000บวกลบนะครับอย่างเดิมนะครับคราวนี้ ผ้าเบรกเปลี่ยนยัง
ยัง
ผ้าเบรกยังอยู่ผ้าเบรกยังอยู่นะครับ 24,000 30,000 กว่าผ้าเบรกยังอยู่ ไอ เหลืออะไรอีก เปลี่ยน coolant ไปหรือยังไอ น้ำหล่อเย็น 24,000 น่าจะเปลี่ยนแล้วนะตอน
เปลี่ยนเขาเช็คเขาก็เปลี่ยนให้เลย
ใช่ไหม น้ำหล่อเย็นเขาเปลี่ยนตอน 24,000 นะครับรอบใหญ่ กาดหม้อน้ำใช้งานมาเป็นไงครับ
ก็โอเคครับไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นเคยบอกว่ามีปัญหาการใช้งานไอ้ พัดลมนะ
ไอตัวพัดลมตัวน็อตล็อกพัดลมมันหลุดมั้ง
เขาชี้ไหมอยู่ตรงไหน
น่า
ฝั่งไหนเอ่ย
มันอยู่ทาง
อยู่ข้างในเนาะ
มันอยู่ข้างใน
อ่ะโอเคก็มีปัญหาหนึ่งนะครับที่เมื่อก่อนมีก็ตอนเท่าไหร่ตอนกี่โลแรกๆมะปีแรกเลยมะ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ปีแรกๆเลยว่าไอ้น็อตยึดพัดลมมัน
มันหลุด
ทำให้มันหลุดฮะมันทำให้พัดลม
มันให้ตัวพัดลมมันไปตีกับไอ้ ตัวแผงหม้อน้ำ
มันก็เลยเหมือนไม่ระบาย แล้วขับมารู้สึกเองหรือว่าเป็นช่างบอกครับ
รู้สึกเอง
รู้สึกว่าพัดลมไม่ทำงาน หรือว่ายังไงหรือว่ามันมีเสียงแปลกๆ
รู้สึกได้ยินเสียงว่าพัดลมมันตีกับไอ้ แผงหม้อน้ำ
โอเคนะครับใครขับรุ่นปี
2020
2020 นะครับถ้ารู้สึกว่าเนี่ยพัดลมแอร์อะไรสักอย่างมีปัญหาลองไปเช็คดูนะครับจุดนี้จุดหนึ่ง มีตัวอื่นไหม ที่ใช้มานอกจากไอ้นี่ที่เป็นปัญหาที่ต้องแก้เลย
แค่เลยมันก็ไม่มีนะ
ปัญหาเป็นแบบเทคนิคอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ
ไม่มี
สายคลัตช์เปลี่ยนหรือยัง
ยัง
สายคลัตช์ยังไม่เปลี่ยนนะ 30,000 กว่าแล้วคันผมนี่ตอนนั้น ถ้าไม่คุณไม่ไปเบิ้ลแข่งกับใครนะ
ถ้าไม่เบิ้ล หรือ ถ้าไม่ติดกำเบรกแบบ beginner นะ
ถ้ามันไปเรียนมันบ่อยนะครับยังใช้ได้อยู่ผมว่าประมาณสายคลัตช์นะสายคลัตช์นะไม่ใช่ตัวคลัตช์นะสายคลัตช์เนี่ย ผมว่าได้ถึงเนี่ย 36,000ก็ได้นะถ้าคุณจะเปลี่ยนก็ได้ผมเปลี่ยนไปเลยถือว่าใช้งานเยอะแล้ว 36,000 ค่อยเปลี่ยน
อืม
เดี๋ยวเราอีกเท่าไหร่อีก 1,000-2,000 โลนะเราค่อยเปลี่ยนก็ได้เนาะ
อืม
ลองไปดูแล้วกันสายคลัตช์มันไม่กี่บาทเอง
อืม
ร้อยไม่กี่ร้อยค่าแรงอีกเท่าไหร่ถ้าเบื่อคราวหน้า service สมมุติว่า ไหนๆแล้วให้เขาเช็คดูแล้วก็เปลี่ยนไปเลย ท่อเดิมนะครับ ไม่เคยมีปัญหาเฮ้ยเขา ถามช่างไว้ต้องถามช่างด้วยว่าไอ้ ใยแก้วอะ ใยแก้วต้องเปลี่ยนที่เท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดเป็นท่อแต่งอะมันก็จะมีแยกคุณภาพของมัน
อ๋อ
ต้องไปดูด้วยว่าใยแก้วถ้าเป็นท่อเดิมนะต้องเปลี่ยนต้องไปอัดใยแก้วใหม่ที่เท่าไหร่อันนี้ยังไม่ได้ถามช่างเนอะ
ยัง
เอาฝากไว้ดูนะครับหรือใคร ทราบก็คอมเมนต์มากันด้วยนะครับ โช้คเดิม ไม่ต้องทำอะไรใช้ต่อไปเรื่อยไม่ปัญหานะครับใช้งานปกติ เบาะเดิม เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเบาะเดิมตัวนี้นะตัวดีเลยของไอ
ไม่มี
ตัว H2C ไอเนี้ยคนซ้อนนี่
ก็ดีกว่าเดิมนิดนึง ดีกว่าเดิมนิดนึง
<laughs> แต่ถ้าเผื่อใครมีคนซ้อนนานๆนะครับแนะนำให้เปลี่ยนเบาะนะครับเปลี่ยนเบาะแล้วไอเนี้ยคือเพื่อนผมอ่ะคนซ้อนเขาไม่บ่อยแค่เนี้ยมันก็ไม่เกิน2ชั่วโมงอ่ะไม่เกินชั่วโมงนึงอ่ะไม่เกินชั่วโมง2ชั่วโมง มันก็ช้อนตรงหลังล่างได้นะครับแต่ถ้าใครจะมีคนซ้อนประจำนานๆหรือคนซ้อนตัวใหญ่เนี่ย คุณไปซื้อตัวไอเนี้ยสูงหน่อยแล้วกัน กันตกนะครับตัว sissy bar อะไรก็ได้หรือจะไป custom สูงๆเลยก็ได้ แล้วมีเบาะอย่างเงี้ยเพราะว่า มันโอเคมัน safe กว่าโอเคแต่มันตอนขึ้นอ่ะตอนขึ้นมันลำบากนิดนึงเพราะมันต้องถีบเข้าไปไง เพราะว่ามันมี เนี่ยถ้ามันมีบาร์แล้วคุณจะเอาขาอ้อมไม่ได้แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอมันสูงอ่ะ คุณสามารถมัดเป้มัดของได้เยอะขึ้นข้างหลังอ่ะถ้าคุณเป็นสายเดินทางอย่างนั้นนะแต่อันนี้คือเพื่อนผม มัดกระเป๋าเล็กๆเองเพราะเขาส่วนมากเดินทางคนเดียวนะครับก็เลยไม่ค่อยใช้ เนี่ยมีเชือกแค่นี้เอง เดินทางไม่ค่อยบ่อย รวมๆแล้ว ไอ อ่ะตรงนี้ติด GoPro ติดอะไรเยอะอันนี้เป็นแฮนด์เดิมนะครับบางคนตัวแต่ง H2C เนี่ยเขาเป็นตัวแฮนด์ที่มันแบบ drag อะ
อ๋อ
ที่มันจะตรงอะแฮนด์มันจะตรงอะอันนั้นคือจะก้มไปข้างหน้าหน่อยแฮนด์ก็จะไม่ดึงกลับมานี้แฮนด์จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ
ไอ
ขี่อาจจะไม่สบายมันก้มหน่อย
ก็ แฮนด์บาร์แบบตรงเท่าที่มีคนใช้มาบอกว่า
ใช่
มันปวดหลังก้มเยอะเกินไป
ใช่ มันหล่อนะมันหล่อนะแต่มันถ้าคุณขี่ นานๆอย่างเงี้ย ปวดหลังอันนี้เขาก็ขอเป็นเปลี่ยนแฮนด์เดิมนะครับหรือใครจะไปแฮนด์โหนก็ได้นะ ใครชอบแฮนด์โหนก็มาว่ากันถ้าเบื่อแต่คุณต้องตัวสูงนะถ้าคุณตัวสูงอ่ะคุณไปแฮนด์โหนอย่างเงี้ยมันก็จะ พอดีอันนี้พวกเราตัวเล็กนะเพื่อนผมสูงเท่าไหร่นะครับ 169คือถ้าสูงไม่ถึงสูงไม่เกิน100สูงไม่เกิน175อย่างเงี้ย
169
ไอแฮนด์เดิมนะครับก็ถือว่าใช้งานโอเค เนี่ยไว้เปลี่ยน
หรือ
สายคลัตช์
ถ้าอยากจะเหมาะกว่านี้แค่ปรับองศาให้มันต่ำลงก็พอ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมมันปรับ
ปรับแฮนด์องศาให้มันต่ำลงก็พอ
เอาหมุนนะหมุนแค่
อืม
rotate เฉยๆก็ได้อ่ะแล้วแต่นะครับลองดู ใช้มาก็ไม่มีอะไรอัตรา น้ำมันก็เท่าไหร่25 30ประมาณนี้บวกลบ
มาตรฐาน 25
อยู่ที่ว่าอัดเยอะแค่ไหน อยู่ที่ว่าอัดเยอะแค่ไหนนะครับ ไอ้ floorboard มี อะไรที่ไม่ชอบไหมงัดเกียร์
ก็ ไม่ ครับ
เอาเท้าวาง ลองค่อมดูนะครับค่อมดูแล้วพอ ถามว่าเวลาวางเท้านะครับ วางเท้าเนี่ย งัดอย่างนี้ floorboard นะครับ ก็อาจจะถ้าใครเท้าใหญ่ก็อาจจะยากลำบากนิดนึง แล้วเวลาพอเข้าเกียร์กลับมาปกติแล้วก็ นี่คือตำแหน่งที่ ก่อนเข้าเกียร์นะครับแต่ว่าตอนขับจริงเนี่ยถ้าตามขับขี่ปลอดภัยเนี่ย พอเข้าเกียร์เสร็จปั๊บเราก็จะเอาประมาณนี้
นี้
ยืนประมาณนี้นะครับไม่ควรที่จะเอาเท้ามาคลอ แล้วเหยียบอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยเพราะว่าโอกาสที่มันจะไปโดนเกียร์เนี่ย โอกาสที่เวลาขับอยู่เนี่ยปุ๊บ
มันจะลั่น
แล้วมันจะแบบ อยู่ดีไปกด downshift เฉยเลยหรือบางครั้งอ่ะบางคน ไปสอดไว้ใต้เกียร์อย่างเงี้ยถ้าเป็น ธรรมดานะไม่ควรทำนะครับแบบไม่ควรยุ่งกับเกียร์มาเลยเผื่อ แย่สุดเผื่อเราล้มอ่ะแม่งเท้าติดกับเกียร์เดี๋ยวบาดเจ็บซ้ำซ้อนได้นะครับ floorboard ก็จะดีแค่ว่าเวลาคุณวางเนี่ยอย่างน้อยช่วงเนี้ยคุณก็ขยับได้มากกว่าไอตัวที่เป็น foot peg หน่อยเท่านั้นเอง นะครับ floorboard แต่ถ้าเผื่อขี่อย่างเงี้ยเวลาคุณเข้าโค้งอ่ะ โอกาสขูดมันจะเยอะกว่า
ไว้พักเท้าเดิม
ใช่พักเท้าเดิมอ่ะถ้าคุณเทโค้งอ่ะไอเนี้ยสบายไอเนี้ยนั่งอ่ะสบายกว่าแต่ในสาย performance อ่ะเวลาคุณขูดอ่ะ มันจะ เวลาเทโค้งมันจะขูดมากกว่านะครับ ก็ฝากดูตรงนี้ด้วย คราวนี้ เหลืออะไรอีกจานเบรกนะครับอ่ะ เรามาดูดิสเบรก ใช้งานมานะครับตรงนี้35,000ใช่ไหม
35,000 โล
35,000นะครับเราใช้ผ้าเบรกเดิมนะครับ สังเกตว่า
เบรกเดิมจะไม่กินจานเบรกมาก
มันจะไม่ค่อยกินใช่ครับใครจะไปเปลี่ยนผ้าเบรกหรือปั๊มเบรกอะไร ต้องดูด้วยว่าที่คุณเปลี่ยนอ่ะจะไปกินจานเบรกไหม นะครับบางครั้งผ้าเบรกดีมากหนึบมาก
ถ้าไหนดีมากมันจะกินจานเบรก
ใช่มันไปเขาเรียกว่า put stress หรือว่าไป ทำให้จานเบรกมันสึกเร็วนะครับ เพื่อจะให้เบรกแรงขึ้นแต่ที่ขับมาถ้าคุณใช้งานปกติมันก็ไม่ได้ไป เบรกแรงขนาดนั้น ครับคันนี้เพราะว่ามันจะหนักกว่ารถสปอร์ตอยู่แล้วคุณไม่ควรแบบไป บิดแรงๆแล้วไป กำเบรกโอเคถ้าฉุกเฉินอ่ะไม่ว่ากัน นะครับอันนี้ ส่วน กาไอ เขาเรียกว่าอะไรนะกันล้มนะ
Crash bar
crash bar กันล้ม engine guard นะครับ ดูตำแหน่งนะครับ ถ้าล้มนะครับผมเคยบอกในคลิป ถ้าขับตัว300ถ้าล้มนะ ไอ โอเค floorboard อะเราไม่รู้ floorboard มันอาจจะไม่แน่นแต่ถ้าเป็นตัว พักเท้า foot peg เนี่ยสมมุติคุณล้มเอาล้มแปะนะแค่ล้มแปะนะ
ไป
ไอพักเท้าเนี่ยพักเท้ามันจะแทงพื้นก่อนเพราะว่า คุณดูรถนะมันจะ รถเนี่ยมันจะ กว้างออกมา แล้วถ้าคุณล้มแปะเนี่ยไอ้พักเท้าเนี่ยมันจะจิ้มพื้นก่อน มันจะไม่โดนก้านเบรกด้วยนะ ก้านเบรกหรือโดนนิดเดียวเห็นไหมว่าแฮนด์ มันจะไปก่อน แฮนด์มันจะโดนก่อน มันไม่เหมือนรถสปอร์ตว่าถ้าคุณล้มแปะปั๊บ บางครั้งก้านเบรกก้านคลัตช์ หักไปด้วยอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ crash bar เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ก็บอกว่าถ้าคุณไปติดไอ้ยางตรงเนี้ย ติดยางตรงเนี้ยคุณสามารถเอาขา นั่งดูคุณสามารถเอาขาเนี่ย ขึ้นมาได้เอาเท้าพูดผิดนะครับอย่างเงี้ย เวลาคุณขี่อะสมมติเอาวางเท้าฟลอร์บอร์ดใช่ไหมปกติขี่ปกติ วางเท้าธรรมดาข้างล่างแล้วพอ ขี่ไปนานๆเมื่อยอะ คุณก็เอาเท้าขึ้นมาพักอย่างนี้ก็ได้สักพักหนึ่งมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับ นอกนั้นรวมๆแล้ว ไม่ค่อยมีปัญหา ไอ้ตัวเนี้ยมันก็เบิกศูนย์ได้ตลอดถ้าสมมุติว่าคุณล้มหนักจริงๆโดนตรงเนี้ย
แต่จริงๆถ้ามี crash bar มันก็ไม่ถึง แต่ไม่
ถ้ามี crash bar มันจะกันตรงนี้แต่ส่วนมากอะถ้าล้มแปะนะเราคุยแค่ล้มแปะเฉยๆไอ้ตรงเนี้ย foot peg อะมันก็รับน้ำหนักไปอันนี้เปลี่ยนจริงไม่กี่ร้อยอะผมจำได้เบิกเร็วนะครับศูนย์มีส่วนมากศูนย์มีตลอด แล้วถ้าล้มแปะ แล้วคุณเป็นท่อเดิมนะ ทำใจว่าโดนขูดตรงนี้แน่นอน เพราะท่อมันอ้วนไง
อืม
แล้วองศาเนี่ยเดี๋ยวผมมาข้างหลัง เนี่ย ไอตรงเนี้ยฮะมันอ้วนออกมา ถ้าคุณล้มแปะขวานะ คุณล้มแปะขวาเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีรอยขูดแน่นอนถ้าเผื่อล้มแต่ถ้าเผื่อใครเปลี่ยนท่อแต่งอ่ะก็แล้วแต่นะครับไม่ว่ากัน ประมาณนี้ เบรกหลังก็เนี่ยใช้งานพอๆกัน ไม่ค่อยมี อะไรนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องขับอย่างเดียวอ้อแล้วที่เคยถามมานะครับน้ำมันเครื่องตัวไหนดี เดิมๆนะ แต่ตัว500อ่ะถึง ของศูนย์ Honda ส่วนมากเขาจะเป็นใน 10W30 ตามเล่มเขาเลย
น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดเป็น Protec Honda
หรือจะใช้ของเนี่ยยี่ห้อ Honda แต่ส่วนมากเนี่ยศูนย์เขาเป็น 10W30 นะครับถ้าคุณจะเปลี่ยนเองหรือเปลี่ยนร้านนอกเนี่ยแล้วคุณขี่ เมืองไทยเนื้อเมืองร้อนคุณไป แนะนำว่าลอง 10W40 ดูนะครับ มันจะเข้าเกียร์เนี่ย ลื่นกว่าแล้ว เวลาขับความร้อนเนี่ย ปกติความร้อนอยู่ไหนแถวนี้นะ ใช่ไหม
ประมาณ
อ่ะเวลาขับนะครับความร้อนจะอยู่แถวนี้นะมันก็จะรู้สึกถึงตรงขา ที่ รวมๆนะครับขับมาเนี่ยตามประสบการณ์นะถ้าน้ำมันหนืดหน่อยนะครับ10 10 40เนี่ย ความร้อนจะน้อยกว่า10 30นะครับไม่เชื่อลองเองนะครับเพราะว่านี่ลองมาแล้ว30เนี่ยคุณขับเมืองไทยแล้วยิ่งหน้าร้อนเนี่ยมันจะ น้ำมันเหมือนกับว่ามันบางไปหน่อยนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ เติมน้ำมันเติมปกตินะครับน้ำมันก็เติม95ใช่ไหม
95
เติม95นะครับตามที่เขานั่นมา ถ้าใคร ไปแฟดกล่องนะครับอันนี้แล้วแต่นะใครจะไปแฟดกล่องหรือว่า ไป dyno ฮะใครไปเปลี่ยนกรองอากาศอะไรเงี้ยใครไปแต่งมาเนี่ย บางคนไปจูนเป็นน้ำมัน E20 นะครับอันนั้นก็แยกเรื่องนะครับแต่ถ้าเบื่อเดิมๆเนี่ยขับ95ก็โอเคปกติเพราะตอนนี้ราคาต่างกันไม่เยอะ ถังหนึ่งได้เท่าไหร่ ถังหนึ่งขับ
ถึงนะครับ
กิโลเติมที200ถึงไหมหรือ180ก็เติมแล้ว
สัก180
เนอะ100ไปเพราะถังมันเล็กนะครับ
ถัง11 ลิตร
ขับจริงอ่ะ ใช่ขับจริงนะครับ100ปลายๆก็เติมแล้วไม่ถึง200อ่ะคุณไม่ควรขับขนาดนั้น
มันจะ alert ประมาณ8ลิตร
ก็คือ reserve fuel ไฟมันจะขึ้นตอน
เลย8ลิตรไป
เลย8ลิตรถังอ่ะผมจำไม่ผิดมันเท่าไหร่มัน11ลิตรฮะ
11ลิตร
11ลิตรนะครับเพราะฉะนั้น
มันจะ alert ตอนเหลือประมาณ3ลิตรสุดท้าย
3ลิตรสุดท้ายถ้าเราตีโอเคตีแบบต่ำสุดเลย25โลลิตร25 3 75ก็โอเคถ้าไฟโชว์ไฟน้ำมันโชว์นะครับคุณเกมไว้เลยว่าเอาประมาณ70โลแล้วกันบวกลบ 60-70 โลแล้วกันเหลือ 60-70 โลนะครับว่าต้องเติมน้ำมันแล้วใจจริงก็อย่า <laughs> เล่นอย่างนั้นเลยนะมันหวาดเสียว
ก็ช่วง3โลสุดท้ายมันจะนับตั้งแต่0ขึ้นไป
ครับ
พยายามอย่าให้เกิน 2.5 โล เอ้ย 2.5 ลิตร
ไม่ควรปล่อยให้น้ำมันเกลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นขับจริงเนี่ยโอเคถ้าอยู่เติมที่180ใช่ไหมแล้วบอกว่าโอเคไฟกระพริบขึ้นอ่ะก็ประมาณ200ไม่เกิน250โลอ่ะ250โลคือแย่สุดแล้วต้องเติมมันนะครับไม่ควรปล่อยนานเดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรปั๊มติ๊กหรืออะไรสักอย่างมีปัญหา
ไม่ควรเกิน
นะครับเราก็ขับ ให้มันรักษานานๆนะครับ รวมๆแล้วรถใช้งานคุ้มค่านะ
คุ้มค่า
ซื้อมาไม่ทำอะไรเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับแล้วไอ้ตัวอะไหล่สิ้นเปลืองก็ ใช้ไป ก็ประมาณนี้นะครับผมจะไม่ลองขับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนต้องไปธุระต่อนะครับ แล้วเราอยู่เนาะ จะออกจากที่นี่ก็ลำบากหน่อยที่ศูนย์นะครับข้อเสียของรุ่นนี้นะ ศูนย์ไหนแทบไม่มีให้ลองขับเลย ผมลองมาประมาณ4ปีอะ4ปีผ่านไป
คือ
ตัว demo
ใช้คำว่าต่างจังหวัดไม่มีเลยดีกว่า
กรุงเทพก็ไม่มีนะตัว Rebel เนี่ยผมไปกี่อีเวนต์นะไม่เคยมีตัว demo นะไม่เคยมีตัว test เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใคร ใครมีเพื่อนอุ้ยได้ลองได้อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอกาสดีมากแต่ยังไงซะมือใหม่นะครับง่ายมาก เพื่อนผมขี่ ใช่ไหมแบบ ปรับตัวไม่กี่เดือนนะ2 เดือนก็ขี่ได้แล้ว
ก็ผมสตาร์ตจาก CBR 150
แต่
มาเปลี่ยนสไตล์ตอน 500
ผม
ก็ยังถือว่าขี่ง่าย
ใช่ครับขี่ง่ายเพราะว่ามันเตี้ยอ่ะมันเตี้ยแล้วศูนย์ถ่วงมันต่ำอ่ะ มันเบาแล้วมันขับง่ายแล้วมันไม่กระโชกโฮกฮากนะ
อืม
เบาถูกด้วยอะไหล่ถูกของแต่งเยอะใช้งานไม่มีปัญหาเติมน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียว ใช้ไปมุดไม่ยากนะมุดง่ายนะไอเนี้ย
ง่าย
ขาก็ถึง ไอกำลังก็โอเค500รวมๆแล้วดีกว่า300นะครับ300เนี่ยเพราะเครื่องมันอะมิติอะไรเนี่ยน้ำหนักอะมันใกล้เคียงกันคุณมา500เนี่ยดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณไป300เนี่ยมันจะเหมือนคนตัวเล็กแล้วแบกของหนัก ถึงคุณบอกว่าคุณขี่ ไม่เร็วนะแต่คุณต้องการ torque อะไม่งั้นนะ300นะคุณบิด มันทรมานเครื่องมากเลยอันนี้จากประสบการณ์ ผู้ใช้จริงนะครับ ก็ถ้าใครมองอยู่นะ แนะนำให้ไป500นะครับถ้างบถึงนะ แล้ว ถ้ายังไม่ลืมนะครับหน้าจอเนี่ยปีใหม่2019ขึ้นมาเนี่ยหน้าจอใหม่มันจะบอกเกียร์กับบอกอะไรนะไอ้บอกเกียร์บอก รอบไม่บอกใช่ไหม
รอบไม่บอกแต่บอกเกียร์
บอกเกียร์กับ
ไอ้เกจน้ำมันเปลี่ยนไปนิดนึง
เกียร์น้ำมันเปลี่ยนไม่เยอะ
เหมือนเหลือ4 ขีด
แต่หน้าจอรวมๆแล้วดีกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ assist slipper clutch นะครับ ตรงเนี้ยจะเบาเนี่ยฮะนิ้วเดียวก็ได้ จะเบามากนะครับถ้าคุณเป็นตัวก่อน 2019 เนี่ยคลัตช์มันจะแข็งนะ มันจะไม่มี slip assist นะครับผมว่าประมาณแบบ2นิ้ว2นิ้วก็หนักอยู่อ่ะ ก็อาจจะ 2-3 นิ้วเลยนะครับแต่ปี 2019 ลงมานะครับสังเกตที่หน้าจอนะครับหน้าจอกับว่าเป็นไฟ LED อย่างเงี้ยถึงมันไม่มีม่วงอ่ะไฟ LED ก็คือ 2019 ลงไปมันจะขี่ง่ายกว่าครับ รวมๆแล้วประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ดูจบนะครับสวัสดีครับ